เขามีความเกรงๆในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะกับสังคมเพื่อนคุณครูคุณพ่อมีความรู้สึกเหมือนเขาไม่ไม่สุดเหมือนไม่ค่อยสนิทเหมือนเขาจะมีเฉพาะเราสองคนอะ อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ในวันหนึ่งที่แบบเขาเขาเขาไม่มีเราเขาจะอยู่ด้วยตัวเองได้เพราะว่าตอนนี้เขาพึ่งพึ่งเราคนเดียวเนาะแต่ไม่เคยถามลูกเลยว่าทำไมลูกเป็นอย่างนี้ <laughs> เราโหแบบสะเทือนใจมากนะว่าที่ผ่านมาเราทำร้ายจิตใจลูกอะ แต่พอหลังจากที่แบบได้เรียนรู้เพียงแค่ชั่วโมงเดียวที่คุณหมอคุยให้ฟังอะได้แนวคิดวิธีการลำดับในการที่จะคุยกับเขาได้ได้เยอะเลยแล้วเขาเขาเปลี่ยนคำว่าเลี้ยงลูกเราจะมองแค่เรื่องของการอ่ะเฝ้าดูเขาระวังเรื่องความปลอดภัยเราจะคิดแค่นี้ไงเรื่องจิตใจหรือว่าสิ่งที่เขาคิดอ่ะเราไม่เคยรู้อ่ะแต่เขาพยายามจะบอกเราเสมอเลยว่าเขารู้สึกยังไง โหมาเรียนแล้วคุ้มมากพ่อแม่คงไม่รู้ว่าสิ่งที่ลูกไปเรียนเนี่ยมันมีอะไรการที่จะไปสนับสนุนหรือแบบไปเห็นด้วยกับลูกมันยากมากเลยพ่อแม่ต้องเข้าก่อนเลยเดี๋ยวลูกตามมาเชื่อเหมือนเราเป็นตรงกลางอ่ะแล้วเราเปลี่ยนอ่ะคือคนรอบข้างเราไม่ใช่แค่ลูกเนาะมีญาติอาอีพ่อเขาแล้วคนร่วมงานลูกน้องเราเปลี่ยนเยอะมากอันนี้คือคือได้ผลลูกน้องด้วย น้องที่ทำงานเนาะคือเขาเคยมาเล่าให้ฟังว่าลูกเขา ดื้อถามว่าเขามีความสุขลูกก็มีความสุขเนาะแล้วบ้านเขาก็มีความสุขโอ้โหเราแบบร้องไห้กับเขาทุกวันเลยเราก็เลยบอกว่าวันนี้ให้ลองกลับไปคุยกับลูกแล้วเราจะรู้ว่าเด็กเขาคิดยังไงแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็มาเล่าให้ฟังบอกโหพี่ แบบหนูแบบดีใจมากคือหนูได้ลูกกลับมาคือเขาเปลี่ยนเลยบอกว่าดีดีดีจริงๆอืมคือแล้วเราก็ไปส่งต่อให้คนอื่นได้แล้วมันรู้สึกมีคุณค่าคุ้มคุ้มมาก ทุกคนมีปัญหาหมดเพียงแต่ว่า จะรู้หรือเปล่าว่าตัวเองมีปัญหาอะไรหรือรู้แต่ว่าไม่ยอมรับ ถ้าเราดีลูกเราดีอ่ะ มันจะส่งต่อความดีให้กับสังคม เหมือนถ้าเราไม่มาเจอคอร์สนี้เนาะ เรายังไม่รู้เลยว่าที่เขามีเราคนเดียวแล้วเราไม่อยู่เขาจะอยู่ในชีวิต ได้ยังไง แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าเขาอยู่ได้ถึงแม้ไม่มีเรา เพราะเขารู้จักวิธีจัดการชีวิตตัวเอง